ปลดล็อก เอ็น แอล พี คอร์สนี้เราจะอยู่ด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด วัน จูนจิตกับใต้สำนึกนะคะ คิดว่าวันนี้ที่เข้ามาได้เจอกฎแรงดึงดูด นี่คือชีวิตของเราที่เราลงมาเล่นเกมค่ะ การที่ยึดโลกภายนอกตลอด จะเชื่อมโลกภายในได้ยาก ถ้าเรายังมีความเครียดยึดติดในอดีต แล้วเราจะเอาเวลาไหนที่จะเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของเรา ให้เปลี่ยนชีวิต ดังนั้นวันนี้นะคะ อยู่กับครูพัฒน์และทุกคนไปด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด วัน ตั้งสติทุกๆนาที อยู่กับปัจจุบัน การสร้างชีวิตเราสู่โลกใหม่ คือการปรุงแต่ง โลกมายาที่เราเสพจงเลือกที่จะเสพ โลกที่เราเล่นเกมกับมันในการเปลี่ยนชีวิต ปรารถนาชีวิตใหม่ จงทิ้งชีวิตเก่าของเราไว้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เคยได้รับ สิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ วันนี้ถ้าเราปลดล็อกผ่านใน ยี่สิบเอ็ด วัน และทำต่อเนื่องนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือการเปลี่ยนนิสัยใหม่เราทุกๆวัน เริ่มต้นจากการฝึก มันจะมีบททดสอบให้เข้ามาเรียนรู้ทุกๆวัน ยิ่งถ้าเราไม่เคยจูนจิตหรือจิตใต้สำนึกของเรา พลังงานน้อยเหมือนกับกำลังหมดแบต ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะต้องมาฟื้นฟูเขาใหม่ เริ่มต้นจากการกลับไปยังโลกภายในของเรา และไปเปลี่ยนเขา คุยกับเขา ใจดีกับเขา และให้เขาแนะนำชีวิตของเราใหม่ วันนี้ครูปรารถนาที่จะนำพากฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล ในคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันนี้ พาทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ ให้มีรอยยิ้มและออร่าออกไปนะคะ จงมีหน้าที่รับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ